สบายดีทุกคนเอาเปลี่ยนพี่น้องมานี่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
อ่าเอาเอาว่าว่าเจว่าอันมานี่มาเสริมสวยพี่น้องลูกค้าเพิ่นหลายหลายได้นะอันนี้พวกมานั่งเรียนคิวเนาะ
โอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาออกกล้องเนอะ
เรียนคิว ป้าโทรบ่อยากดังสบอฮันเดีย
เชิญแต่ออกแล้วสิ
อันอันนี้เพิ่นก็สิมาเสริมสวยคือกันเรียนคิวเบิ่ง
เออ
คนแต่คนไปแล้วไปแล้วคนหนึ่งแล้วคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าพี่น้องหาคน
เออ
อืม ใครสนใจ ใครสนใจก็มาเสริมสวยได้เด้ออยู่บ้านดงน้อย เมืองอุทุมพรเนาะ ร้านเจใหญ่เพิ่นเนี่ยเพิ่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดสีผมเนาะ เฮ็ดสีผมอันนี้ พูดได้อันนี้อัน
โตอยากโอ้ยมา โอ้ย เอ๊ะปุ๊บโตเท่าไรให้เงี่ยงมา
ผู้นี้มันก็สิมาเสริมสวยพนักย่านกล้องพี่น้องเบิ่งซอยก่อนเลยนะย่านบัดย่านกล้องบัดนี้เอ้าเอ้า
ลองอยู่แต่ยันกล้อง
อะไรแล้วแบบนี้
อ่ะปุ๊บอันนี้พี่น้องย่านกล้องบัดทีนี้อ่ะอ่ะ เพิ่นเพิ่น
ยันเบียร์แม็กเห็นว่าแต่อืมสงสัย
มันยังเคยหวานยังนี่นะ
อ่าสิไปหาอัน
ใช่
เว้าหวานหวานหวานนี่ได้นี่นี่
ของดีจ้า
เออนี่กล้องนี่
ของดีให้พี่น้องมาหา
ไก่มันก็หูนี่มานอนผัก
จ้าจ้าจ้าเอา
มันบ่แม่นแนวมันกินมันกินแล้วหน่อย
ลูกค้าเพิ่นกันหลายหลายพี่น้องเอ้ยสี่หาคนผู้แต่ละมื้อเนาะเออมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเด้ ไว้ซุมือเปิดซุมือมีซุมือเด้อเด้อ
อืม ส่งถ่ายปีเก่าตอนหับปีใหม่พี่น้อง
เสียงนอนน้ำนองพลอย
อืม
อ้าวเขาจะไปนอนถานะบอลแล้วนะ อ้าวไปนอนถา
แต่ไปนอนไล่สดไปนอนแล้วเนาะอย่ากลเด้อไล่สดเด้อ
เพิ่นจะไปนอนถาเนาะ
อืม
อืม
นี่สินักหนาปันเป็ด
กล้องในซ้ำอ้อยเด้อ
สบายดีพี่น้อ
เออ
งไปนอนกลนตรวจตรวจตรวจเลย
เออพี่น้องปองป สิปบเห็นหยังเด้
เอาไปอีกคนเด้อ
เออ
เออเอออันอันอันสิอันนี่สิเอาไปลง YouTube ก่อน
เออเอออะไร
อืมอืมตอนนี้สิเอาไปลง YouTube เฮ็ดสีผมพี่น้องแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะ
แม่
แต่ละมื้อเพิ่นก็บ่ได้ขาดได้ลูกค้าเพิ่นละมื้อสี่หาคนพอ อันนั้นได้นอนอยู่ในนั้นกับลูกค้าบ่หรือในใด
อืม นอนนี่สวยไปนอนแล้วก็ได้
เออ
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดสีพี่น้องกำลังกำลังลงสีเนาะ
อืม
แม่นบ่เว้าก็บ่เป็นเนาะ
ลงสีโดยโดยถึงแล้ว
เออเออลงสี ใครสนใจก็มาได้เนาะสีก็เฮ็ดได้เนาะสีก็ได้เนาะ
เห็ดเบิดจ้า
เอออะบอกไป
ลงสีผมยืดผม ทำสวยครบเซตมาเลย อยากสวยแบบไหนมาได้เลย